กลับมาช่วงนี้ได้เวลาของ Nine Entertain Talk กันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรามีโอกาสได้พูดคุยกับผู้กำกับหนังไทยนะคะพี่ปื้ดธนิตจิตนุกูลค่ะที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับผลงานหนังเรื่องล่าสุดของเขาสามชุกค่ะ ขับมาช่วงนี้นะคะได้เวลาของ Nine Entertain Talk กันแล้วค่ะและสำหรับวันนี้นะคะแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะคือผู้กำกับหนังฝีมือดีคนหนึ่งของบ้านเราและวันนี้ค่ะเขากลับมาพร้อมกับผลงานเรื่องล่าสุดของเขาขอต้อนรับพี่ปื้ดธนิตจิตนุกูลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้พี่ปื๊ดมาพร้อมกับหนังเรื่องล่าสุดเลยนั่นก็คือเรื่องสามชุกนั่นเองใช่ไหมคะพี่ทำไมพี่ปื๊ดถึงหยิบเอาเรื่องราวนี้มาสร้างเป็นภาพยนตร์นะคะ
ครับ มันเป็นเรื่องจริง
อือฮึ
มันเป็นเรื่องจริงที่มีเนื้อหาน่าสนใจมาก
เด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
ครับ
นะคะแล้วก็ริลองยาเสพติดกันเกิดขึ้นที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
อือฮึ ครับครับ ครับ มันในฐานะคนทำหนังแล้วมันท้าทายแล้วว่าถ้าเกิดเราทำมันถึงเนี้ย มันก็จะมีคุณค่าต่อ
ค่ะ
ผู้ชมมากอะไรเงี้ย มันมันเลยทำให้เรา เราต้องเสี่ยงที่จะทำหนังดราม่าเข้มข้นแบบนี้นะครับ ว่าเอ่อเรื่องราวของ ครูคนหนึ่งที่ทุ่มเททั้งกายทั้งใจเพื่อช่วยลูกศิษย์ตัวเองฉุดให้พ้นจาก ขุมนรกที่ไปหลงผิดติดยาเสพติดนะครับ แล้วก็พอพอพอเราได้ได้รีเสิร์ชข้อมูลไปไป ลึกๆเราทำให้เราจับประเด็นบางอย่างที่มันดูกว้างแล้วก็ดูน่าสนใจมากๆตรงที่นี่คือหนังที่มันไม่ได้พูดแค่เรื่องยาเสพติด
เรื่องยาเสพติด
ยาเสพติดเป็นเพียงปฐมเหตุแต่จริงๆแล้วพอถึงถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการให้โอกาสของคนเราในสังคม
การให้อภัยการ ให้โอกาสของเด็กกลุ่มนี้เนี่ยได้กลับมาใช้ชีวิตได้มีชีวิตที่ดีต่อไปในสังคมต่อไปนะคะหนังเรื่องนี้เนี่ยมาจากเขาโครงเรื่องจริงใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม ครับ
คนที่เขามีชีวิตอยู่จริงๆเนี่ยอย่างไม่ว่าจะเป็นน้องๆทั้งเจ็ดคนหรือไม่อาจารย์พินิจเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ได้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้บ้างไหมคะพี่
ก็ อันดับแรกเลยพอพอเรารู้ว่าเราจะต้องทำหนังเรื่องนี้เราก็ไปรีเสิร์ช
ค่ะ
ข้อมูลจริงมาก็คือไปสอบถามทั้งตัวอาจารย์พินิจ
อือฮึ
ผู้คนรอบข้างรวมทั้งตัวเด็กๆด้วยซึ่งยังมีตัวตนอยู่
ค่ะพี่
จริงๆมีอาชีพหน้าที่การงานอย่างอย่างสุขสบายเนี่ยเขาก็มาให้
ค่ะ
ข้อมูลอย่างอย่างตรงไปตรงมาซื่อๆซึ่งเราก็มีความรู้สึกตื่นเต้นไปกับข้อมูลที่เราได้มากนะครับว่าเออ อย่างน้อยในมุมเล็กๆในสังคมเราเนี่ยก็ยังมีเรื่อง ดีๆให้เราได้ได้ได้ ได้ฟังอะไรเงี้ยนะครับ
ได้ประทับใจด้วยไปกับเรื่องราวของเขา
ครับแล้วก็เราก็เอามาร้อยเรียงทำเป็นบท ภาพยนตร์ขึ้นมานะครับ
ค่ะ ได้ไปถ่ายที่สามชุกด้วยที่สุพรรณบุรีค่ะ
ครับ ครับจริงๆตอนแรกเนี่ย ก็วิตก กังวลอยู่ว่าว่า หนึ่งมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ ที่เคยเกิดขึ้นจริง ก็ตามแต่ว่าปัจจุบันนี้สามชุกเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ผู้คนให้ความสนใจ
โอ้คนเยอะมาก
popular มากนะฮะก็คือเสาร์อาทิตย์นี่คนไปเที่ยว
ใช่ค่ะ
คือเขาแทบจะยก
กันเป็นหมื่นเลยนะครับ
ค่ะ
ตลาดให้เขาถ่ายหนัง
แล้วกับการที่เราไปเหมือนกับ
เรื่องนี้เลย
ง่ายๆก็เหมือนไปฟื้นฝอยหา ตะเข็บนะครับเออไป
ไปเหมือนแบบไป รื้อเรื่องราวในอดีตที่มันเกิดขึ้นมา
ลื้อเรื่องเก่าๆมา อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราก็กลัวว่าเขาจะเขาจะไม่เข้าใจใน
ค่ะ
เจตนาเราแต่ว่าพอไปพูดคุย จริงๆนะครับก็ ชุมชนสามชุกเป็นชุมชนน่ารักมาก
ค่ะ
ทุกตารางนิ้วใน อำเภอสามชุกผมถ่ายหนังได้หมดเลย
เกินร้อยอะฮะ
โดยเฉพาะโรง
นั่นน่ะทำให้อ่า
โรงเรียนสถานที่เกิดเหตุที่เด็กเรียนอยู่ทั้งเจ็ดคนก็ถ่ายห้องไหนก็ได้ห้องผอ.ก็ได้ตื่นเต้นมากที่แบบว่ายังมีชุมชนดีๆแบบนี้ที่แบบกล้าหาญที่จะยอมรับความจริงว่า
ค่ะ อืม
ปัญหามันเคยเกิดขึ้น
เคยเกิดขึ้น
ที่นี่
อ่ะพูดถึงการแสดงกันบ้างน้องๆทั้งเจ็ดคนเนี่ยก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่หมดเลยใช่ไหมคะแล้วมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เป็นแบบอย่างพูดถึงเรื่องยาเสพติดก็ต้องมีฉากเกี่ยวกับการเสพยาเสพติดการลองยาเสพติด
ครับใช่ครับ ครับ ครับ
ซึ่งมันเป็นฉากที่ค่อนข้างเซนซิทีฟมาก
ครับ
พี่ปื๊ดมีวิธีที่จะถ่ายทอดถึงคนดูยังไงให้ให้รู้สึกว่ามันเป็นฉากที่แบบบวกๆนะไม่ใช่แบบ
ใช่
เราสื่อสารว่าเฮ้ยแบบยุยงให้คนมาเสพยากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ปื๊ด
ใช่ ใช่ การทำหนังที่ที่ที่พูดถึงปัญหายาเสพติดเนี่ยมันเราก็จะ ตัวเราเองก็จะเซ็นเซอร์ตัวเองอยู่ในประมาณหนึ่งด้วยการ
ค่ะ
ขีดเส้นไว้เส้นหนึ่งเป็น
เนาะมันเป็นเส้นบางๆนะ
อ่าฮะซึ่ง เราจะไปให้สุด
ค่ะ
เส้นนั้นแหละแต่ว่าเราจะไม่เข้า
อือฮะ ข้ามไปอีก
ก้าวข้ามไปนะครับเราก็จะนำเสนอแค่ว่าเออเขา เขาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เสพติด
แล้วเขาแค่ติดมันแต่เราจะไม่ได้นำเสนอถึงว่าเออคุณจะอภิรมอะไรกับ
ค่ะ เสพแล้วมันดียังไงอะไรแบบไหนอันนี้เราไม่ได้นำเสนอ
รสชาติมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้ว เราก็เหมือนกับว่าถ้าได้ดูหนังทั้งเรื่องแล้วจะเข้าใจว่าเราพยายามจะบอกว่า
ค่ะ
คุณมีทางเลือกตั้งเยอะแยะที่จะ ที่จะไม่ไม่จำเป็นต้องไปเลือกยุ่งเกี่ยวกับ
ยาเสพติดนะ
สิ่งที่เลวร้าย
ค่ะ
สิ่งนี้แต่ว่าเมื่อเมื่อพลาดพลั้งไปแล้วเนี่ยเราก็นำเสนอแค่เขาพลาด
อือฮึ ค่ะ
อ่าแต่ว่า สุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อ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 ธีมของเราเป็นธีมของการให้โอกาสคนการ
ให้โอกาสคน
ขอโอกาส
อือฮึ
มันทำให้เราจำเป็นต้องมี บางซีน ซึ่งเป็นซึ่งเป็นซีนที่สำคัญมากซีนที่อาจจะก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมได้เพียงแค่คุณไม่ให้โอกาสหรือเพียงแค่คุณเมินเฉยกับกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าอันนั้นจำเป็นมากๆครับ
ค่ะ
นั่นทำให้พอกระทรวงวัฒนธรรมมาดูหนังเรา
ค่ะ
เขาก็มีความรู้สึกมันเป็นหนังที่สะอาดมากๆขนาดเราพูดถึงยาเสพติดนะแต่มันเป็นหนังที่สะอาดดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับ
ค่ะหนังดราม่าหนักๆขนาดนี้เสี่ยงไหมคะที่ต้องใช้นักแสดงหน้าใหม่ค่ะ
จริงๆก็เสี่ยงครับการที่มีโอกาสจะได้ซูเปอร์สตาร์มาสวมบทบาทตัวละครในเรื่องเนี่ยใครๆก็อยากได้นะครับแต่ว่าเอ่อ
ค่ะ
พี่ก็มีความรู้สึกว่าอย่างยกตัวอย่างอย่างน้องมาริโอเนี่ย
ค่ะ
ทั้งหล่อทั้งมีเสน่ห์แฟนเพียบ
โอ้ยแฟนเพียบค่ะ
นะฮะ คือ ผมก็อยากได้นะแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดให้น้องเขาไปเล่นเป็นเด็กในสามชุกแล้วก็
ค่ะ
พี่ต้องใช้เวลานานมากกว่าที่จะทำให้คนดูได้อินได้อินกับตัวน้องแต่ว่าถ้าถ้าเกิดพี่มีโอกาสได้ไปได้เด็กที่สามชุกที่
เชื่อ
การแสดงเขาถึงเนี่ยพี่เชื่อว่ามัน กับคนดูมันจะเร็วขึ้นในในการที่เขาจะอินเข้าไปกับ
อินเข้ากับน้องๆทุกคนใช่ไหม
ครับเพราะว่า น้องเขามีธรรมชาติเป็นเสียงเสียงเหนือฮะฉะนั้น
เสียงเหน่อคนสุพรรณ
จะเฉยๆจะกุ๊กกิ๊กจะดราม่าจะโกรธจะ ร้องไห้จะตายอะไรก็
ร้องไห้ ก็ยังคงความเป็น
มา มาในมูดเหน่อหมดเลยนะครับ
สามชุกสุพรรณบุรีนะคะ
ครับ
ของแท้แน่นอนเลย
นะฮะ ใช่ครับ
กว่าจะหาเจ็ดคนที่เจอนี่ยากไหมคะพี่
ก็ก็เราก็ไปบอกเขาว่าอ่าเราจะทำหนังเรื่องนี้นะ
ค่ะ
ชาวสุพรรณ ช่วยส่งลูกหลานมา <laughs> รับบทเด็กฮีโร่ทั้งเจ็ดคนนี้หน่อยอะไรเงี้ยเขาก็มากันแล้วก็ ทางจังหวัดสุพรรณบุรีก็ให้ สถานที่เป็นอบจนะครับให้เป็นสถานที่คัดเลือกนักแสดงซึ่ง้ก็มาเป็นร้อยแล้วก็
ค่ะ โอ ทำเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตระดับจังหวัดกันเลยทีเดียว
ครับ ครับ ขอบอกว่า ตอนหนังจบแล้วเราจะได้นักแสดงชั้นดีถึงเจ็ดคนเลยนะครับ
นี่การันตีโดยพี่ปื๊ดเลยนะคะ พี่ปื๊ดอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมคะว่าทำไมเราต้องเข้าไปดูหนังเรื่องนี้
ยาเสพติดมันไม่เคยช่วยอะไรใครเลยมีแต่ทำลายแล้วก็ คำว่าทำลายเนี่ยมันถึงชีวิตเลยนะและมันไม่ใช่แค่ชีวิตของคนที่เสพ ชีวิตของคนรอบข้างด้วยถ้าครู
คนที่อยู่
ในประเทศเราเนี่ยมีวิญญาณเป็นครูจริงๆแบบครู
พินิจ
พินิจซึ่งเราก็จะรู้สึกอุ่นใจมากว่า
การที่ฝาก
เด็กของเราอยู่ในอ้อมกอดของครูที่
ลูกเรานะอืม
ที่ที่เป็นครูจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งประเทศเราก็จะจะเข้มแข็ง เราก็จะมีความหวังที่เยาวชนของชาติเราปลอดภัยและก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงนะครับคือยาเสพติดเนี่ย ถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับ
กับตัวเราหรือคนที่ใกล้ๆตัวเราอือฮึ
กับตัวเราหรือกับน้องเรากับพี่เรากับญาติเราพ่อแม่เรา
ค่ะ
เราก็จะไม่รู้สึกนะแต่วันใดก็แล้วแต่ที่ มันเข้ามาในบ้านแล้วมันเกิดขึ้นเนี่ย หนังอย่างสามชุกจะเป็นจะเป็นอุทาหรณ์ให้อย่างดีเลยว่าการให้โอกาสกับการรับโอกาสนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ในชาติเรามากนะครับ
นี่คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่พี่ปื๊ดอยากจะสื่อสารอยากจะเล่าสู่กันฟังนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ปื๊ดมากๆเลยนะคะที่มาร่วมรายการกับเราค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ